ระวังตากล้องเตะสะดุดเด้อ
โดย
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเข่าน้องน้ำ เนาะน้องทิศ ออกหมากแล้วเนาะ
โดย
หน้าเจ้าออกหมากคือกันบ่แบบนี้ให้จะมีบ่ยังบ่
ยัง แม่น
เป็นยังน้องน้ำคือออกไวค่ะซะ
ไว้และนี่เข้า แถวบ้าน คอยมันนายอยู่ภู
แบบเข่าพันออกไวเนาะ
แม่น
แนวออกไวเนาะ
โอ้ เศร้า
โอ้หอยปวกหอมพี่น้องเอ้ย โอ้กินดิบก็ได้บ่ทงเท่าไหร่นี่แม่
10,000
ทง10,000ไผจะเป็นคนไปขายน้องพายน้องทายบ่เจ้า
น้องไม้น้องไทยกระน้องไม้น้องไทย
ทีแรกเขาซื้อเนี่ยมาให้ได้แม่เด้อ นี่ถังใส่น้ำเด้อ นี่ เป่งน้ำประปาใส่ครับ
มีพ่ออยู่นะ เคยเห็นแต่เก่านี่ ตัวเกี้ยเลย
ยังอันนี้เนาะช่องลมได้เนาะ ช่องลม
ช่องลมอีก
ช่องลมจะคกเนาะ
ช่องลมเดียว
เฮ็ดยัง
เฮ็ดพวก
ฮะเฮ็ดปวกบ่ ฮะสิซื้อซอยนี่ไอ้ ไปขายอยู่ไส เฮ็ดปวกท้องเท่าไร จอดก่อนจอดก่อน อ้าวพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นภาพบรรยากาศ อีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะจาก สวน หลังบ้าน เนาะหรือว่าบอนเขาไห่ของน้องน้ำพี่น้องโอ้เขาไห่คือออกไวแท้นี่เนาะ ออกเป็นห่วงแล้วพี่น้องออกดอกแล้ว ป๊าดโธ่ มันสิบ่ได้กินข้าวใหม่ไว้ปันยังบ่อนน้องน้ำเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมากับเป็นภาพบรรยากาศโอ้โธ่ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอเด้อพี่น้องเด้อหลังจากฝนตกกระหน่ำวันใบมาเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามา เบิ่งหนทางเพราะว่ามื้อนี้เนาะกำลังสั่งอุปกรณ์เนาะดินบล็อกพี่น้องเนาะดินบล็อกเล็กล้านี่แหละเพื่อจะมา สร้างห้องน้ำกับน้องทายน้องไม้ก็เลยเบิ่งหนทาง โอเคมาได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกลิ้นตลอดเด้ตกแต่เมื่อคืนมันก็ตื่นเช้ามามีแสงแดดก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยอันนี้มุกที่ใจพี่น้องเอ้ยยันว่ารถมันลำบากเขายากนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ทางบุญสารวัน ขอกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนสบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปาบุญสารวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาวันนี้กะทางบุญเนาะได้ซื้อ กระถังเนาะ180 ลิตรพี่น้องเอ้ย ยังใหญ่เลย นี่ เนาะ เพราะว่าสิมาให้ มอบให้กับน้องท่าน้องไม้เพื่อนไว้ เห็นเพิ่นมีกระถางแต่กระถางเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะจังหน่อยมันมีห้องน้ำมาก็ต้องใส่ในห้องน้ำได้ในทางนี้เนาะ ก็เลยซื้อบุญซื้อมาไว้ก่อนเพื่อสร้างเพิ่นจะใส่น้ำเฮ็ดน้ำเฮ็ดต้องก่อสร้างอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมามอบให้กับน้องท่าน้องไม้ก่อน แล้วก็ซื้อให้น้องซ้อนอีกอันนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปหาน้องซ้อนอีกหลังจาก ถ่ายคลิปทางน้องมาน้องทายแล้ว แต่ว่าสมอยสมีอยู่พี่น้องเอ้ยจักน้องทาน้องไม้ สงสัยไปหาหน่อไม้หรือว่าไปหาหัวข่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเมื่อวานนี่น้องคนนึงสิไปหาหน่อไม้กับหัวข่าสองพี่น้องเพิ่นว่าซั่น แต่ตอนนี้ยังบ่ได้มาอยู่ ปกติน้องคนมานี่ก็ประมาณ10โมงหรือว่า11โมงเนาะ นี่แหละพี่น้องก็เลยสิมาเบิ่งสถานที่ก่อนพอเพิ่นยกย่อตูบเนาะแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะ คือสมัยสิมีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเนาะพี่มาทางพี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ลืมเสนอตากล้องเนาะ โอ้ยสบายดีตากล้อง สบายดีน้องโอ้ยขออนุญาตหนีไม่เด้อ
โดย
น้องพี่สังกอลืมแหละ
น้องทิศ
น้องทิศพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องทิศเป็นพี่น้องกับน้องไม้น้องทายนี่บ่
โดย เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องแบบใดน้อง
พี่น้องทั้งพ่อ
พี่น้อง
เราเป็นอ้ายพ่อคอยเป็นน้อง
อ๋อเป็นพี่น้องทั้งพ่อคือพ่อน้องไม้น้องทายนี่เป็นอ้ายพ่อเจ้า
แม่น
แสดงว่าเจ้ากับห้องพ่อน้องไม้น้องพายนี่ น้องไม้น้องทายห้องลุงเนาะ
แม่นโดย
ลุงพี่น้องเอ้ย เพื่อนเจ้าอยู่ไส
อยู่เทิงพุ่น
อยู่เทิงผู้
แม่น
แถวเฮือน
แถวเฮือนพ่อตู้
แถวเฮือนประตู7 ปีบ่
แม่น
อ๋อ ฮอดเฮาไปฮอดก่อนนะเนาะฮอดเฮือนเจ้าก่อนเนาะ
แม่น
จึงฮอดเฮือนประตู7 ปี พี่น้องน้องทิศเนาะ
โดย
เป็นหลานของพ่อน้องท่าน้องไม้ พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ค่อยเห็นน้องคนไปได้เห็นแต่ช่วง ยามมีงานมีการเจ้าก็มาซอยเนาะ
แม่น
เจ้ามีพี่น้องกันจักคนลูก
น้องสี่คน
น้องสี่
แม่น
เจ้าเป็นเอ้ยกกบ่
แม่น
เป็นเอ้ยกกหมู่ พ่อแม่ประตูแม่ตู้ยังครบบ่เนาะ
แม่บ่พ่อตู้เสียแล้ว
พ่อตู้เสียแล้ว
แม่น
ยังแต่พ่อกับแม่ โดยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเสียงรถมาแล้วบ่เด้พุ่นเนาะ เอาให้น้องทิศเพิ่นเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นก็ มาเล่นมาแอ่นนำน้องทาน้องไม้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปหาน้องไม้บ่น้องช่วงนี้
บ่ วานนี้ไปหา
วันนี้ไปหาได้บ่
แม่น
ได้หลายบ่
หลายคือกัน
ขายบ่
ขาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เฮ้ยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายกำลังสิมาเบิ่งทาง สร้างเพิ่นเนาะ หาทางเพิ่นสิมาเบิ่งบล็อกเบิ่งหยังอะไรเลยให้น้องท่าน้องไม้จับกล้องให้น้อยหนึงพี่น้องสิเอาอันนี้ไปให้เพิ่น จับกล้องได้อยู่เนาะ
ได้
พี่น้องรบกวนหน่อยเด้อ
โดย
อ่ะ ขอบใจแล้วว่าพี่น้องให้จับกล้องให้แล้วก็ว่าขอบใจ <laughs> มาซะน้องละ ตามอ้ายมาเลย ไปพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ เออ ระวังตากล้องเตะสะดุดเด้อ
โดย
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเข้าน้องน้ำ เนาะน้องทิศ ออกหมากแล้วเนาะ
โดย
หน้าเจ้าออกหมากคือกันบ่แบบนี้ให้จะมีบ่ยังบ่
แม่น
เป็นยังน้องน้ำคือออกไวค่ะซะ
ไว้แล้วนี่เข้า แถวบ้าน
เออ แบบเข่าพันออกไวเนาะ
แม่น
แนวออกไวเนาะ
แม่น
เออ มาซะน้องละ โอ้ระวังเตะต่อเด้อ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ท่วมหัวแล้วเข่าก็ได้ พี่ ไปทางใดเลยเด้เนาะน้องท่าน้องไม้เฮานี่ไปหาหน่อไม้บ่ ไปหาหน่อไม้ต่ออีก ได้ยังมาน่ะ ได้เฮ็ด โอ้เฮ็ดปวกบ่
เห็ดปวกไปเศร้า
โอ้ โธ่ เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยใช้ขอเบิ่งแน่ให้ป้าลุงคนเบิ่งแน่ ไผไปหาได้นี่ ไผหามา
น้องไม้น้องไทย
น้องมาน้องไทย
แม่น
โอ้
เศร้า
โอ้หอยปวกหอมพี่น้องเอ้ย โอ้กินดิบก็ได้บ่ กินได้บ่
บ่มาจ่อย
บ่ได้ดิบ
เจ็บท้องเนาะ
แม่น ท้องเอ้ย
กระดายได้กระดายบ่ หอมมันจะกินได้พี่น้องเอ้ย หยำกินที่แซ่บเนาะ ไปเฮ็ดจังได๋แม่นี่สิขายบ่
ขาย
โอ้
นั่นเราใส่ถุง
ไผสิไปขาย
ไป ไปเจ๊ดง
ผู้ท่านน่ะก็ลดค่าล่ะพี่น้องเอ้ย
รอกันที่จู
สิขายทงเท่าไหร่นี่แม่
10,000
ทง10,000ไผสิเป็นคนไปขายน้องผ้าน้องทายบ่เจ้า
ไม้น้องไทยกระน้องไม้น้องไทย
น้องมาน้องทายมาก่อนให้เพิ่นไปขายบ่แต่ตอนนี้ไปหาหน่อไม้แล้ว
ไปหาหน่อไม้
โอ้พี่น้องเอ้ยตั้งดุตั้งดันอะไรน้องเพิ่นเนาะ เออ โคตรโพพี่น้องเอ้ย
เอาตัวมา
อ่อนแม่ก็นั่งเมื่อยเต้อุ่นในก็หักคายไปเต้
อ่า อ่า
<laughs> เกินเก่าแหละ
เพิ่นว่าได้ได
เราสิไปขายอยู่เฮือนคอยพุ่นเราสิไปไว้
อ๋อเจ้าสิไปขายอยู่แถวเรือนเจ้า
อ่อนแม่ก็นั่งเมื่อยเออ
แม่กำลังเมื่อยอยู่
โดย
แม่น
ให้เช่าเมื่อยก่อน
แม่
จังสิไปขายอยู่พุ่น ผัวจะไปไส
หมดถัดไปปลายตาไปตึกมุย
ไปงานศพแล้ว
ฮะ
ไปงานศพ
ไปงานศพ
อยู่บ้านห่อ
ตายบ้านห่อ
อ๋อบ้านอาฮอ
โดย
คนเสียชีวิต
แม่น
ก็เลยไปซอยงานศพเพิ่น
แม่นแต่เช้า
อ๋อ อ่าพี่น้องเอ้ย
สู้กัน
นี่แหละเพิ่นมาส่งอันให้เจ้าเด้อท่อให้ท้องน้ำ เนาะ
ต่อกันไปขึ้นนะมันยังเอาจุกตะตั้งมาถัดไป
พอผัวเจ้ามายามใด
จังน้อยเราก็มาแหละ
จะนอนเราก็มาเนาะ
แล้วเรามาส่งศพจังน้อย
ปลงศพแล้วก็มาเนาะเพราะว่าปลงศพแถวนี้แต่เช้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราตัดไหน
พี่น้องเอ้ยโอ้ยสองไอ้น้องเราบ่หานะมาได้นี่
แม่นช่องไอ้น้องในละช่องไอ้น้องไปหาหน่อไม้
เก่งเนาะ โอ
แม่มาหาหน่อไม้ในไปแต่ละเช้า
้ ไปแต่เช้าพู
โดย
อ๋อ ได้เฮ็ดแล้วมาส่งให้แม่ก่อน แล้วก็แล่นไปหาหน่อไม้อีก
เอ้ย
เก่งอีหลีพี่น้องยอมรับน้องเพิ่นเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบาบุญเมื่อบ้านนี่บุญสิซื้อเบิดเลย
แม่
แต่ว่าบาบุญยังบ่ได้เมื่อบ้านเนาะซื้อไปจักสิไปให้ไผเนาะ มีแต่เจ้าลองเอาไปขายก็เบิ่งก่อนเด้อ ถ้าว่ามันขายบ่ได้จังได๋จัง บาบุญสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ลองไปขายเบิ่งก่อนเนาะ10,000มีคนซื้ออยู่ดอกเนาะ มีจักถุงนี่พี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ถุง นี่อีกเนาะ
ซื้อเฮ็ดก็ เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดปวก สบายดีพี่น้องเอ้ย
พวกเขา
น้องมาน้องท้ายเพิ่นไปหามาแหละ
โอ้
มาส่งเฮ็ดให้แม่แล้วก็แล่นไปหาหน่อไม้อีก
ไปหาหน่อไม้ต่อ
หาหน่อไม้ต่อ
สิขายถุงเท่าไหร่นี่
ถุง 10,000เพิ่นขาย
10,000เฮ็ดหลายดีพี่น้องเนาะไปเฮ็ดอีเลยเด้กินนี่เนาะหนึ่งจ้ำแจ่วเนาะ
แม่น บ่บุญวายเพิ่นไปเลาะขายแถวบ้านเพิ่นก่อน
แม่น
แล้วแม่แล้ว
อันนี้คือกันบ่
คือกัน
10,000คือกัน
โดย
น้ำก่อนทางไหน
แม่ก็ยังเมื่อยเว้ย
แม่ก็ยังเมื่อย
อยากแหวะตาย
เอาแม่บ่พาไปก็ยาแม่ยังเมื่อยอยู่ ให้ น้องมาน้องทายเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้จะให้เราไปขาย ขี่รถจักรไปขายแถวบ้านดงนั่นคือสิขายอยู่ดอก เนาะเพราะว่าธง10,000หนึ่งพี่น้องมันถูกแฮง โดย ทีแรกเฮาซื้อเนี่ยมาให้ได้แม่เด้อ
โดย
นี่ถังใส่น้ำเด้อ นี่ เป่งน้ำประปาใส่อาบ
150 ก้อน
เออ
ทางบริษัท
เอาไว้ใส่น้ำอาบเด้อตักอาบ จักอยู่เนาะ บ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
กระติก
กระติก
โดย ใส่โปร
กระติกนี่กระติกนี่น้อยเด้กระถังนี่ใหญ่เนาะ
ชาวลาวก็บ่ฮู้
แม่น
<laughs> เออ เอาไว้เด้อเอาซื้อมาให้เนาะ โดยบ่เป็นหยังเนาะ ไว้ใส่น้ำเวลาเฮ็ดน้ำแล้วเอาใส่ในห้องน้ำอาบ
แม่น
เด้อ
แน่อยู่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าเห็นในเฮือนเจ้าก็มีอันเดียวเนาะตัวใหญ่เนาะ กระถางกระติกมีอันเดียวเนาะ อืม กินข้าวแล้วบ่ ข้าวกินเลย ยาเด้กินเลย
ข้าว
ยา
ลำเลียงมาบาด
หน้าเพิ่นก็เริ่มมีซุยมีซีกันพี่น้องเนาะ
บ่เจ็บก็ยังก็เมื่อย
บ่เจ็บแต่ยังเมื่อยแม่นแม่น คลำอยู่เด้อ ไปแกงกินแหน่ บ่แกงก็ได้คั่ว คั่วกิน
บ่กิน
บ่กินบ่คลำบ่
บ่กินก็เจ็บ
เออเจ็บ
กินก็เจ็บ
โอ้เห็ดปวก
กินกับป้ากินแต่ป้า
กินแต่ปลาเนาะ
แม่น
นี่เด้นี่ปลาน้องน้ำนี่
กินปลาเรามัน
<laughs>
ตัวน้อย
อ่านี่เพิ่นเอาเบ็ดมาสิดลองเบิ่งล่ะ
กะใหญ่
อืม เอาปลาใหญ่ออก เนาะ อ้าวใส่ถุงซะเอาไปให้ทาลูกสาวมาขายเด้อ พี่น้องเลยเนาะขอบใจทางน้อง น้องทิพย์หลายๆเนาะเป็นตากล้องให้พี่น้องเลยโอ้โดยโดยโดย
โดย
เจ้าเคยขายอยู่บ่แบบ
เคยอยู่
แต่ละเทื่อไปขายก็ได้อยู่บ่
ขายอยู่ทางนี่แหละบ่ได้ไปขายอยู่ไส
อืมหอยนำทางไง
บางมื้อก็หา อืม
อืม
ไปตรง
อืม น้ำทงนำทาง เอาไปขายโอ้เดี๋ยวถ้าขายได้เบิดนี่นี่แสนกว่าบ่ได้นี่เนาะ
ต่อเราต่อละ
แสนกว่ากีบก็ได้น้องทิศเนาะ
แม่น
โอ้เห็ดปวกยามนี่ก็ออกเนาะ
ยามนี้แหละมันก็
อืม
ยามหน่อไม้
ลานซอย
อืม ร้านบ่นี่ก็ได้
โอ้ยซอย
ซอย
ซอยนางหมา นางตาย
อืมกินได้เนาะ งามซ้ำเนาะแกงกินเนาะ
แกงกิน อืม
อื
จะนำ
ม อืมอืมอืมพี่น้อง ที่ทางนี้ก็ตึมตั้มตึมตั้มอยู่พี่น้องเลยเนาะ เป็นอุปกรณ์ทาง ห้องน้ำเนาะ อีกบล็อก250 พอ เพื่อนเจ้ามีบ่
บ่มี
บ่มีเอาเวลาจะเข้าห้องน้ำเข้าใช้กัน
เข้าอยู่ป่า
เล่นอยู่ป่าพุ
แม่น
โอ
บ่มีห้องน้ำ
้ ป่าแถวเพื่อนน่ะบ่ ป่ามันน่ะบ่
อยู่น้ำห้วย ไปอยู่น้ำห้วย
ไปถ่ายอยู่ห้วยพุ
แม่น
ไปอาบน้ำอาบอยู่ห้วยบ่
แม่นข้ามห้วยก่อนห้วยทางลุมเฮือนพ่อตู่
เออพากันถ่ายอยู่ห้วยอาบน้ำก็อาบอยู่ห้วยเนาะอยู่นำกันเลยโอ้ย เดี๋ยวจะหน่อยของน้ำน้องทาน้องไม้แล้วเด้อ มาขอข้าวน้ำเพิ่น
โอ้ยเฮือนไกล <laughs> ไป
มันไกลเนาะ
แม่น
อืม อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งทางพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ทางบล็อกเนาะพี่น้องเอ้ย250
250ก่อนครับมันบ่พอจังว่ากันไหม
เดี๋ยว เล็กน้อยไปก่อนพี่น้องเอ้ย
คือสิพออยู่นะแต่เนาะเคยเฮ็ดแต่เก่านี่ บ่ได้เพี้ยเลย
ยังอันนี้เนาะช่องลมได้เนาะ ช่องลม
ช่องลมอีก
ช่องลมจะครบเนาะ
ช่องลมเดี๋ยวสิอันแอร์มาเองก็ได้เนาะ 6อันบ่
หกข้างละสามบ่ข้างละสองเนาะ
สี่
สามด้าน
สี่
ท่อสี่เนาะท่อเนาะ
สี่ท่อเอา
เครื่องซ้อนนี่หาเนาะ เครื่องซ้อนนี่เลิกกันลิ
ห้าบ่คือน้องสอน
หาเครื่องซ้อนนะ
เลิกโพดอันนี้ย่านจะน้ำเราขุดลงไปย่านน้ำเลยมันอยู่ใกล้น้ำเนี่ย
น้ำออกบ่อเนาะ
พอเขาขุดลงไปมัน ซ้ำแล้วรับน้ำเลย ขุดลงไป ย่านน้ำเลยเบิ่ง
นั่นละ
เนาะจังไรก็เดี๋ยวจังว่ากันอีกเนาะพอเพิ่นยังไป นั่นโยว่าซั่นถามทางนี้ก่อนเนาะไปเฮือนดีบ่
ปกศพ
เพิ่นไปเฮือนดีบ่ลูก
สบายดี กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ข้าวเช้าเนาะ กินข้าวเที่ยงแน่เนาะ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้วก็พักผ่อนได้บ่เนาะ ทางแผนก ขนส่งเฮาพี่น้องเอ้ย
ไปส่งการ
มองความทางมาบ่อยู่ซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละเนาะอุปกรณ์มาครบเบิดพุ่นแหละจังสิให้สร้างเพิ่นมันดำเนินการแล้วก็ให้ทางพอลงมาทางไทยเพิ่นมั่ง ยกตัวนี้ออกไปพุ่น ไปหัวม่วงพุ่น
จะเอาไปขายบ่นี่
เอาพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ซื้อถังแดงมาให้เพิ่นเนาะ อันนี้ไว้ใส่อยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะถังแดงเอาไว้ใส่อยู่ห้องน้ำ ไว้เวลาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องโอ้ยน้องเพิ่นกะเนาะ บ่ อยู่ซื่อๆเนาะปวดคักขนาดได้พี่น้องบ่ติเห็นทางแม่น้องนิวเพิ่นกะ เห็นเฮ็ดออกแล้วนี่โอ้ยมาคือหยังพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซาน
คือบอกเอาไว้กินน้ำแน่เจ้าแกงกินน้ำเด้อ ขายอย่างเดียวบ่ได้เด้อ กินเดี๋ยวนั้น
ผมคิดว่าขนส่งเพิ่นสิมาบ่ได้สมัยมื้อนี้เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ มาได้ ฮะ ใครแน่แต่มันตกบ่โดนเนาะ ตกโดนแล้วเรื่อยๆนี่โอ้ยทางนี่นี่เขามาค่าตลอดพี่น้องเอ้ย
แต่เก่านี่เข้าบ่ได้เลย
แค่แน่เริ่ม มีทางแข็งเดี๋ยวเป็นฝนมาตกหลายเป็นอย่างนี้เขาฝนตกลิ้นทุกมื้อนี่เรียบร้อยเขามาบ่ได้เนาะ เอาเทื่อละขั้นตอนไปพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เพียงบ่พอจังได๋ก็ยังอีกปูนเนาะ ปูนอีก15ศอกพี่น้องก็เบิ่งงบประมาณทาง ลุงจันทร์เนาะทางบ่าวบุญบ้านป่าอีกเติมพี่น้องเอ้ย หลังคา ไม้นี่ก็สิให้ทางพ่อเพิ่นหาเบิ่งเอานำมื้อนี้แหละไม้เนาะถ้าว่าบ่พอจังซื้อเติม ไม้ หลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้บ่ ฮะ บ่มีปลาบ่
โอ้บ่ได้กินง่ายเด้มันดำสองคำโตบ่กินได้
เพิ่งห้ามด่างนะ
อ่า อ่า
ได้เพิ่ง เนี่ยเบ็ดนี่
ร้อยเนาะครบเนาะ
อืม อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อย เนาะคนส่งเฮาก็เรียบร้อย ทางนี้ ไผสิไปบัดนี้เจ้าสิหิวไปขายบ่
บ่
เออ
เราได้
อืม น้องไม้สิมาจากโมงเด้อน้องไม้เนาะ
แหละเมื่อใจจะต่างก็ไปช่วยอ่อน
อืม
เด่น ป้าไอ้ใจป้าดึงเอาป้ายังป้าอะไรป้าเรียป้ากระตุก อ่ะเวียเอาไอ้นี่นะ
อืม
ยังกระตุกอันนะเจ้าป้า
ฮะ
สิไปส่งอยู่ทางให้เรา
อ๋อเป็นทางให้เรา อยู่ทางนี่บ่มองทางขึ้นนี่บ่
อยู่เฮือนข่อย
โอ้ยเฮือนเจ้าผู้
ยงกินเลยอ่ะยงยงยงป้า
เออ อืม
ไอ้ใจนั่นเลย
อ่ารถเพิ่นกะ ออกมาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องใจเมื่อยบ่ เมื่อยเนาะน้องบ่าวท้องไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ เฮ็ดเวียกมื้อละเท่าใด
165,000
เออมื้อละมื้อบ่มื้อละวันเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอบใจหลาย อ่า โอ้ หิวมากแล้วพี่น้องสิมาไปขายอยู่นอกเนาะ โอ้ ขายหยังเด้พี่น้องอันนี้เนาะ เออ ขายหยัง
ขายเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดพวก
ฮะเฮ็ดปวกบ่ ไปสิซื้อซอยดิไปขายอยู่ไส เฮ็ดปวกของเท่าไร จอดก่อนจอดก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจักทงนี่ เอ๊ะค่าละบาทนี่ เรียบร้อย เอ๊บ <laughs> โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคอนเทนต์หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิไป ขายอยู่พุ่นแหละทาง เพื่อนเก่าน้องทางไม้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ระวังรถเด้อลูกเด้อคอยเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายระวังรถเด้อ โดยโดยโดย หัวซักแล้ว โย่ โอ้ยานรถกับพนันเนาะ ทุกเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะรถเพิ่นนี่มายามใดนี่บ่ค่าบ่หนึ่งก็ค่าบ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มันเป็นห้องเนาะ
ห้องแล้วก็ลาดชันเนี่ย
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เรียบร้อยบัดนี้ก็มาเบิ่ง น้องทาน้องไม้เพิ่นบ่อยู่ซ้ำเห็นแต่เฮ็ดไปเบิ่งต่างหน้าพี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ดอยู่ไปหาหน่อไม้ต่อว่าซั่นเนาะแล้วก็มามื้อนี้ก็มามอบ ถังน้ำเนาะให้กับน้องทาน้องไม้เพิ่นไว้ใช้ไว้อาบยามเฮ็ดห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่ลาน้องลงเพียงซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย ที่เขามาหามาชมเนาะเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญสาละวันและทีมงานเฮาเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดีกันเบิดเนาะสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง